สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หัวข้อเรื่อง Intercultural Differences เรื่องที่หนึ่งความหมายและความสัมพันธ์ของภาษาและวัฒนธรรม บทเรียนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้าง หลังจากที่เราเรียนบทเรียนนี้จบไปแล้ว เราจะมาดูซิว่าความหมายของภาษาหมายถึงอะไร ความหมายของวัฒนธรรมคืออะไร และประการสำคัญคือสองอย่างนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราต้องรู้ไหม ภาษาถ้าเรารู้แต่เราไม่รู้วัฒนธรรม มันจะเกิดผลสิ่งใดเกิดขึ้นกับเรา เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันค่ะ ทีนี้เราจะมาดูความหมายของภาษากันนะคะ ภาษาหมายถึงถ้อยคำหรือคำพูดที่มนุษย์ใช้ติดต่อสื่อสาร เพื่อสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน ตามความหมายของภาษาในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายว่า ภาษาคือเสียง หรือกิริยาอาการที่ทำความเข้าใจกันได้ คำพูดถ้อยคำที่ใช้พูดจากัน เสียงพูดที่มีระเบียบและมีความหมาย ซึ่งมนุษย์ใช้ในการสื่อความคิด ความรู้สึก ในการที่จะทำให้ผู้ที่เราพูดด้วยทำสิ่งที่เราต้องการ และแทนสิ่งที่เราพูดถึง ค่ะ ต่อไปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของภาษากันนะคะ ภาษามีคุณสมบัติใหญ่ๆอยู่สี่ข้อ ได้แก่ ข้อหนึ่ง ภาษาประกอบขึ้นด้วยเสียงและความหมาย ข้อสอง ภาษาเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ ข้อสาม ภาษามีระบบ และข้อสี่ ภาษามีพลังงอกงามไม่มีที่สิ้นสุด ดังจะมีรายละเอียดต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ภาษาประกอบขึ้นด้วยเสียงและก็ความหมาย คุณสมบัติข้อนี้ภาษาหมายถึงภาษาพูดเท่านั้น ไม่รวมถึงภาษาเขียน ภาษาเขียนเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ที่มนุษย์ใช้บันทึกเวลาที่เราพูด ข้อสอง ภาษาเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ ซึ่งมีการเรียนรู้จึงจะเข้าใจได้ว่าสัญลักษณ์นั้นมีความหมายว่าอย่างไร สาม ภาษามีระบบ เช่น การเรียงลำดับของเสียง หรือการเรียงลำดับคำในประโยค การจะใช้ภาษาให้ถูกต้องจึงต้องเรียนรู้ระเบียบและกฎของภาษานั้นๆด้วย สี่ ภาษามีพลังงอกงามไม่มีที่สิ้นสุด จากจำนวนเสียงที่มีอยู่ ผู้พูดสามารถผลิตคำพูดได้มากมายไม่รู้จบ เราจึงไม่อาจนับได้ว่าในภาษาหนึ่งๆนั้นมีจำนวนคำอยู่เท่าใด จากคุณสมบัติของภาษาที่กล่าวมาข้างต้น เราจึงพอสรุปได้นะคะว่า ภาษาสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภท คือวัจนภาษาและก็อวัจนภาษา วัจนภาษาหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า verbal language เป็นภาษาที่พูดโดยใช้เสียงที่เป็นถ้อยคำ สร้างความเข้าใจกัน มีระเบียบในการใช้ถ้อยคำในการพูด นอกจากนั้นยังเป็นหนังสือที่ใช้แทนคำพูดได้ด้วย คำที่ใช้เขียนจะเป็นคำที่เลือกมาแล้ว มีระเบียบในการใช้ถ้อยคำในการเขียนและการพูดตรงตามหลักภาษา อันที่สอง อวัจนภาษา หรือ non-verbal language เป็นภาษาที่ใช้สิ่งอื่นนอกเหนือจากคำพูดและตัวหนังสือในการสื่อสาร เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจ ภาษาที่ไม่เป็นถ้อยคำก็ได้แก่ ภาษาท่าทาง การแสดงออก หรือการใช้มือใช้แขนประกอบการพูด
Hi.
Hi, how are you doing?
I'm doing well, thanks. How are you?
Uh, I'm fine, thanks.
Hi.
Hi, how are you doing?
I'm doing well. How are you?
Okay, I'm fine, thanks.
Julian, welcome. It's been reported that WikiLeaks, your baby, has, um, in the last few years, has released more classified documents than the rest of the world's media combined. Can, can that possibly be true?
Yeah, can it possibly be true? It's a worry, isn't it, that the rest of the world's media is doing such a bad job that a little group of activists is able to release more of that type of information than the rest of the world press combined.
How, how does it work? How, how do you, how do people release the documents, and how do you secure their privacy?
Well, so these are, as far as we can tell, classical whistleblowers, and we have a number of ways for them to get information to us. So we use this state-of-the-art encryption to bounce stuff around the internet, to hide trails, pass it through legal jurisdictions like Sweden and Belgium uh, to take, to enact those legal protections. Um, we get information in the mail, the regular postal mail, um, encrypted or not, uh, vet it like a regular news organization, format it, which is something sometimes something that's quite hard to do when you're talking about giant databases of information. Uh, release it to the public, and then uh, defend ourselves against the inevitable legal and political attacks.
So you make an effort to ensure the documents are legitimate, but you, you actually almost never know who the identity of the sources
That's right.
is.
Yeah, very, very rarely uh, do we ever know.
Right.
And um, if we find out at some stage, then we destroy that information as soon as possible. God damn it. <laughs>
That, I think that's the C I A asking what the code is for a TED membership. That I'm, uh, um, so let's, uh, let's take an example, actually. This is, this is something, this is something you um, leaked a few years ago, if we can have this document up. So this was a story in Kenya a few years ago. Can you tell us what, what you leaked and what happened?
So this is the Kroll Report. This was a secret intelligence report commissioned by the Kenyan government um, after its election in two thousand four. Prior to two thousand four, Kenya was ruled by Daniel Arap Moi for about eighteen years. He was a soft dictator of Kenya. And when Kibaki got into power through a coalition of forces that were trying to clean up corruption in Kenya, they commissioned this report, spent about two million pounds on this and associated report. And then the government sat on it uh, and used it for political leverage over Moi, who was the richest man, uh, still is the richest man in Kenya. It's the holy grail of Kenyan journalism. Uh, so I went there in uh, two thousand seven and we managed to get hold of this just prior to the election, uh, the national election, December twenty-eighth. When we released that report, we did so three days after the new president, Kibaki, had decided to pal up with the man that he was going to clean out, Daniel Arap Moi. Um, so this report then <clears throat> became a dead albatross around uh, President Kibaki's neck.
And, and I mean, to cut a long story short, word of the report leaked into Kenya, not from the official media, but indirectly. And, and, in, and in
เราจะพบว่าการสื่อสารเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ทั้งการสื่อสารโดยใช้คำพูด การเขียน หรือการใช้วัจนภาษานั่นเอง และแบบที่ไม่ใช้คำ หรือที่เราเรียกว่าอวัจนภาษา ซึ่งได้แก่ภาษากาย body language มีสัดส่วนในการใช้พอสรุปได้ดังนี้ จากแผนภูมิเราจะเห็นว่าอวัจนภาษาหรือ non-verbal communication ซึ่งได้แก่การใช้ภาษากาย ถูกใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลมากกว่าการใช้วจนภาษาหรือ words ทีนี้เราจะมาพูดถึงจุดมุ่งหมายของการใช้อวัจนภาษากันนะคะ จุดมุ่งหมายสำคัญอย่างหนึ่งของอวัจนภาษา คือการให้ความหมายที่เป็นสัญลักษณ์สากลให้ง่ายต่อการเข้าใจ เช่น การใช้นิ้วชี้วางบนริมฝีปาก หมายถึงแสดงความเงียบ เวลามีอารมณ์โกรธจะกำหมัด อวัจนภาษาลักษณะที่เป็นสากลแบบนี้สามารถเข้าใจได้ง่าย เนื่องจากว่าผู้ส่งสารและผู้รับสารมีความเข้าใจที่ตรงกัน และมีประสบการณ์อย่างเดียวกัน การมุ่งตรงสู่หัวใจของการสื่อสารนั่นก็คือการสื่อความหมาย เป็นเป้าหมายหลักในการสื่อสาร สามารถทำได้โดยง่าย นั่นก็คือเมื่อคู่สนทนามีความเข้าใจต่อสารที่ตรงกัน หรือการตีความหมายที่ตรงกันนั่นเอง ในการสื่อสารเราจะพบว่าบ่อยครั้งที่เกิดความผิดพลาดขึ้นระหว่างผู้ส่งสารและผู้รับสาร ทั้งนี้เนื่องจากว่าทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนั้น มีประสบการณ์ มีความเชื่อ มีพื้นฐานการศึกษา และมีสังคมที่แตกต่างกัน หากจะถามว่าวัฒนธรรมกับภาษาเกี่ยวข้องกันอย่างไร เรามาดูทีละส่วนกันก่อนนะคะ วัฒนธรรม หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมา นับตั้งแต่ภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณี ศาสนา กฎหมาย ศิลปะ จริยธรรม ตลอดจนวิทยาการและเทคโนโลยีต่างๆ ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือที่มนุษย์คิดค้นขึ้นมา เพื่ออะไรคะ เพื่อช่วยให้มนุษย์สามารถดำรงอยู่ต่อไปได้ เพราะการจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ มนุษย์ต้องรู้จักใช้ประโยชน์จากธรรมชาติ และจะต้องรู้จักควบคุมความประพฤติของมนุษย์ด้วยกันเอง ดังนั้น วัฒนธรรมคือคำตอบที่มนุษย์ในสังคมคิดขึ้น เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ วัฒนธรรมมีลักษณะต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่เกิดจากการเรียนรู้ รับ และถ่ายทอดสิ่งต่างๆ จากมนุษย์ด้วยกันเอง จากรุ่นสู่รุ่น ข้อสอง วัฒนธรรมถือเป็นมรดกทางสังคม ภาษาเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดวัฒนธรรม ถ้าไม่มีภาษาจะไม่สามารถถ่ายทอดวัฒนธรรม หรือพัฒนาวัฒนธรรมให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปได้ สาม วัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตของมนุษย์ เราสามารถจำแนกวัฒนธรรมของสังคมหนึ่งออกจากอีกสังคมหนึ่งได้ ทั้งนี้เพราะแต่ละสังคมมนุษย์ย่อมมีวิถีชีวิต การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันออกไป จนมีลักษณะเฉพาะของตนเอง ข้อสี่ วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่คงที่ ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งนี้เกิดจากความต้องการของคนในสังคม ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงวัฒนธรรมของตนให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เหมาะสมกับสภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงในสมัยของตน วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสองประเภท ได้แก่ หนึ่ง วัฒนธรรมที่เป็นรูปธรรม ยกตัวอย่างเช่นที่อยู่อาศัย เครื่องมือเครื่องใช้ สิ่งก่อสร้างต่างๆ รวมไปถึงภาษาและยานพาหนะต่างๆเป็นต้น ข้อสอง วัฒนธรรมที่เป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจมีความเจริญงอกงาม ใช้เป็นหลักการดำเนินชีวิต วัฒนธรรมเหล่านี้ก็ได้แก่ การปฏิบัติกิจทางศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆเป็นต้น ความสัมพันธ์ระหว่างภาษากับวัฒนธรรม ข้อหนึ่ง ภาษาเป็นสิ่งที่ถ่ายทอดวัฒนธรรมให้ดำรงอยู่ในสังคมต่อไปไม่ให้สูญหาย สอง ภาษาสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชนในชาติ สาม ภาษาแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการด้านวัฒนธรรมของแต่ละสังคม สี่ ภาษาเป็นเครื่องแสดงระดับวัฒนธรรมของผู้ใช้ภาษา ห้า ภาษาถือเป็นวัฒนธรรมประจำชาติ หก ภาษาสะท้อนให้เห็นลักษณะและวิถีชีวิตของชนในชาตินั้นๆ และ เจ็ด ภาษาเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่ทำให้คนในชาตินึกถึงความเป็นชาติเดียวกันและเป็นพวกเดียวกัน ดังนั้นเราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าภาษาและวัฒนธรรมมีความเกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ออก เพราะภาษาและวัฒนธรรมอยู่คู่กับมนุษย์มาเป็นเวลาช้านาน เราสามารถทราบถึงวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ต่างๆที่สะท้อนออกจากภาษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้อวัจนภาษา ซึ่งในแต่ละประเทศอาจใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน แต่สื่อความหมายเดียวกัน หรืออาจจะใช้สัญลักษณ์เหมือนกัน แต่ความหมายแตกต่างกันก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ในบางประเทศจะใช้นิ้วก้อยสองนิ้วเกี่ยวกันไว้ แต่ในบางประเทศจะใช้นิ้วชี้ทั้งสองเสียดสีกันแทนความหมายของการแต่งงาน หรือการยกนิ้วหัวแม่มือ อาจจะหมายถึงยอดเยี่ยมในวัฒนธรรมหนึ่ง แต่อีกในวัฒนธรรมหนึ่งหมายถึงเลขห้าหรือจำนวนห้าเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึงภาษานะคะทั้งสองประเภท ทั้งวจนภาษาและก็อวจนภาษา มันถือว่าเป็น เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของผู้พูดในแต่ละประเทศ นอกจากมันจะแสดงถึงตัวตนของผู้พูดแล้วเนี่ยนะคะ มันยัง ในขณะเดียวกันมันก็ถ่ายทอดวัฒนธรรมไปให้ผู้ฟังคนอื่นเขาด้วย เช่นเดียวกันกับภาษาอังกฤษเหมือนกัน ปัจจุบันนี้นะคะภาษาอังกฤษเนี่ยใช้อยู่ทั่วโลก ถ้าเกิดว่าผู้เรียนภาษาอังกฤษจะเน้นในเฉพาะเรื่องของไวยากรณ์หรือเรื่องของแกรมมา การสื่อสารอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราจะเรียนภาษาใดๆก็ตามนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้ทั้งทั้งตัวไวยากรณ์และรู้ทั้งตัววัฒนธรรมของเจ้าของภาษาด้วย เพื่อการสื่อสารระหว่างเรากับผู้ที่เราพูดด้วยจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ